วันนี้ป้าก็สนุกสนุกอะค่ะ เอาฮูลาฮูปมาทดสอบสมรรถภาพร่างกายว่ายังพร้อมอยู่ไหมนะคะ เดี๋ยวลองดูแล้วก็ช่วยตัดสินให้ป้าด้วยนะ อยากจะเต้นนานกว่านี้ แต่กลัวเป็นลมอะค่ะ กลัวลูกหลานจะบอกว่าแม่ทำให้ผมหรือหนูเดือดร้อนอีกแล้วนะคะ
ป้าทุนดีแกมีเรื่องเล่า
อย่าลืมนะคะ อายุแค่ตัวเลขอะ
เรื่องหนักเรื่องเบา
เล่นไปค่ะ อะไรที่เป็นความสุข
แกก็เล่ากันไป
ไม่เดือดร้อนคนอื่นทำไปเลยค่ะ
เรื่องพืชเรื่องผ้าเรื่องผัก อาหารจานหลักแกก็เล่ากันไป เรื่องเที่ยวแกเที่ยวมาเยอะ แกมักจะเพ้อมาเล่ากันไป ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แกสักหน่อยเป็นไร